เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ คุณผู้ชมเห็นชุดที่ผมใส่อยู่ไหมฮะ มีอะไรแปลกๆไหม <laughs> อยากรู้ไหมครับว่ามันทำแบบไหน นะมันจะเป็นชุดที่มีปนกันระหว่าง skin ทองเนาะ skin ทองที่อยู่ในตู้เนี่ย นะตัวชุดพวกนี้นะครับ กับ
Okay.
เสื้อทั่วไปนะครับ ก็สามารถเอามาปนกันได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเสื้อได้ตามใจเราเลยนะครับ แบบเนี้ย นะมีอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นของตัวเฟิงหมินใช่ไหมตัวที่ออก skin ทองมาแล้วนะครับ ก็จะมีเฟิงหมินเดวิดคิงอะไรพวกเนี้ยดาไวอะไรพวกเนี้ยเนาะ อันนี้ก็ของน้องเฟิงหมินนะครับ ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับนี่ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่channel ของเราเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก่อนที่เราจะไปทำนะครับ เรามาดูชุดปกติของมันก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น skin เงินหรือว่า skin ทองก็ทำได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ใครมี skin แบบไหนนะ ทีนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันจะไปทั้งเซตแบบนี้นะมันจะไปทั้งทรงผมแล้วก็กางเกงนะ จะเรียกว่าเป็น bug ก็ได้นะครับ เป็น bug ชุดเนาะที่เขาเรียกกันนะฮะทีนี้นะครับ วิธีการทำก็ให้เราออกมานะครับ อยู่หน้าเกมปกติแบบนี้ จากนั้นให้เรากดที่ฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่านั่นแหละตัวเลือกนะครับ จากนั้นให้เรากดที่เมนูอันสุดท้ายครับ สาธิตการเล่นนะ แบบนี้ แล้วก็กดที่ผู้รอดชีวิตสาธิตการเล่นนะ กดเข้ามาครับ รอสักครู่หนึ่งนะให้มันโหลด พอมันโหลดเสร็จมันจะเข้ามาหน้าตาแบบนี้ครับ ให้เรากดดำเนินการต่อดำเนินการต่อแบบนี้ พอมันอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดออกได้เลยนะครับ กดที่ฟันเฟืองที่มุมเนี่ยมุมขวามือด้านบนนะครับ มันจะมีปุ่มออกจากการสาธิตการเล่นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ กดเข้ามาครับ แล้วก็กดตกลง จากนั้นนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ทีนี้นะ ให้เรากดที่ไม้แขวนเสื้อนะครับ กดที่ไม้แขวนเสื้อปุ๊บ แล้วเรามากดที่เสื้อ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อไหนก็ได้ แล้วก็กดรีบกดไปด้านบนนะครับ นะ อันนี้คือเราต้องทำเร็วๆนะครับ เมื่อกี้นี่คือไม่ติดนะ เห็นไหมครับ มันไม่ติด เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ทำเร็วๆนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กดที่ฟันเฟือง แล้วก็กดออกนะครับ ทำให้มันเร็วนิดนึงก็ได้นะครับ เผื่อมันไม่ติด <laughs> นะ แล้วก็กดไม้แขวนเสื้อครับ กดไม้แขวนเสื้อให้เร็วเลย กดไปนะครับ แล้วก็กดที่รูปเสื้อ เปลี่ยนเสื้อ แล้วก็กดด้านบนนะครับ เห็นไหม ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ทำแบบที่มันติดแล้วนี่แหละนะ ก็ให้เราเข้ามาแล้วก็กดที่รูปเสื้อตรงนี้นะ แล้วก็กดเปลี่ยนเสื้อ ปึ๊บ แล้วก็กดขึ้นไปด้านบนนะ แบบนี้เลยนะครับ กดเสื้อ กดพื้นไหนก็ได้ แล้วก็รีบกดขึ้นไปด้านบนแบบนี้เร็วๆนะครับ มันจะติดนะ ถ้ามันไม่ติดก็ออกไปทำใหม่ เหมือนกับตอนที่ผมทำรอบแรกแล้วมันไม่ติดนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมไปทำของเนียให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อยู่หน้าปกติแบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่ฟันเฟืองการตั้งค่าครับ กดที่สาธิตการเล่น กดที่ตรงผู้รอดชีวิต รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็ กดไป กดไป กดฟันเฟืองครับ เพื่อที่จะออกเนาะ ออกจากการสาธิตครับ รอแป๊บหนึ่ง พอออกมาปุ๊บ กดที่ไม้แขวนเสื้อครับ จากนั้นก็กดที่รูปเสื้อ กดเปลี่ยนเสื้อ แล้วก็กดด้านบนครับ นี่ ทำให้เร็วนิดนึงนะครับ ทำให้เร็วนิดนึงตอนที่เราเปลี่ยนเสื้อเนี่ย กดเปลี่ยนเสื้อปุ๊บ กดด้านบนปุ๊บ ให้เร็วเลย แบบนี้นะครับ มันก็จะติดแบบนี้เลย เผื่อมันยังไม่ชัดเจนครับ อีกรอบหนึ่งนะ กดที่ฟันเฟืองการตั้งค่าครับ สาธิตการเล่น ผู้รอดชีวิต รอแป๊บนึง แบบนี้ แล้วก็ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ กดฟันเฟืองด้านบนที่มุมขวามือด้านบน แล้วก็ กดออกจากการสาธิตครับ ออกไปเลย จากนั้น ขั้นตอนต่อไปนี้ต้องทำให้เร็วนะครับ กดที่ไม้แขวนเสื้อ กดที่เสื้อ แล้วก็ตัวไหนก็ได้ แล้วก็รีบกดด้านบน น่า เห็นไหมครับ <laughs> เรียบร้อยติดแล้วนะครับ พอมันติดแล้วนะ เราไม่ต้องรีบเลยครับ กดกลับมาที่เสื้อเลย ทีนี้เราก็เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้ที่เราต้องการนะฮะ แค่จะกดไปเปลี่ยนหัวเปลี่ยนกางเกงอะไรก็พอแล้วมั้งนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เลือกได้เลยครับ ตัวที่เรายังไม่ซื้อเราก็สามารถดูได้นะครับ ว่าตัวไหนมันเท่นะ อุ้ย ตัวนี้เท่ดีว่ะ เท่ดีนะครับ คืออันนี้ไม่ใช่เห็นแค่เรานะครับ ผู้รอดชีวิตคนอื่นก็เห็นนะ ฆาตกรก็เห็นเหมือนกันนะครับ ก็แปลว่าเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำบั๊กเสื้อนะ เขาเรียกแบบนี้ไหมมันน่าจะเป็นบั๊กนั่นแหละนะ <laughs> ที่จริงก็อยากให้มันเปลี่ยนได้แบบไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำการออกแบบดีไซน์ชุดที่เราอยากจะใส่ไปลงเล่นนะ เพราะ skin ทองมันก็ ค่อนข้างที่จะมีชิ้นส่วนที่มันเท่อยู่เหมือนกันนะครับ เอาละคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ทำตามได้กันทุกคนนะครับ มันไม่มีอะไรมากมายครับ แค่กดตรงเนี่ย กดตรงเสื้อเนี่ยเร็วๆนะครับ กดตรงเสื้อแล้วก็กดพื้นไหนก็ได้นะครับ กดเสื้อมาปุ๊บแล้วก็กดพื้นไหนก็ได้ แล้วก็รีบกดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ มันก็จะติดนะครับ ถ้าไม่ติดก็แค่ย้อนกลับไปทำเริ่มต้นใหม่แค่นั้นเอง สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ